สำบายดีพี่น้องบรรเทาที่เข้ารบรักหักแพงพี่น้องครับพัดถาดเชิงชุ่มกูบานพัดตำหนักผู้พ่านคู่เมือง งามเรื่องหนองหานแลตรการปราสาทเพิงสวยสุดซึ่งสาผู้ไทยทินมันในพุทธธรรมและนี่คือคำขวัญของพี่น้องบรรเทาเช่าจังหวัดสกลนครต้อนรับครับต่อพี่น้องปังไปเอ่ยไอซะยิ่งเข้าสู่บรรยากาศของรายการผมเซียงเพ้วเมืองสกลนะครับกับบรรยากาศมื้อนี้ทีมงานจากเชฟเอกระวีนะครับมาจากเมืองศรีสะเกษเขตดอกลำดวนพี่น้องครับทักทายเอกระวีธีรพันธ์จารย์ป่องพอบีสบายดีครับผม พี่น้องครับและนี่คือเจ้าของงานเพลง บ้านนายังมีดินสร้างแปลงหากินบ่อืดตาย นี่แหละครับผมกับเอกระวีธีรพันธ์ครับมาหากันแล้วครับผมดักได้ครับผมอ่ะเปิดรายการครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องไปครับพบกับผมอีกเช่นเคย เป่าเหินแม่น
โอ้ย
หมอแม่ของเพิ่นของเพิ่น
ของเพื่อน
เอาเพิ่น
นะครับเมื่อในที่การเอกระวีที่พันธ์ครับมาเยี่ยมยามทางข่าวบาวเซียงเพียวทีทงหน้าบาวเซียงเพียวครับพร้อมทีมกล่องนะครับ มาเยี่ยมยามถามข่าวกันทั้งนะครับสวัสดีน้องอาร์มด้วยนะครับ มือกล้อง
มือกล้องครับ
นะครับ ผมนะฮะโอ้ผมกับมือเนี่ยมุดเอาทานนะครับนานแล้วแล้วครับผม สบายดีพี่น้องฟังไปครับผมโอ้ยนะฮะบรรยากาศทงไฮทงหน้าบ้านเฮาบรรยากาศย่ามช่วงค่ำๆนะครับทักทายพี่น้องนะพี่น้องเด้อวันนี้มีเมนูอะไรวันนี้จะฝากรายการอะไรไว้กับพี่น้อง
พี่น้อง
พี่น้องนะฮะเราก็จะมาสัมผัสกันครับผม สบายดีพี่น้องครับผม
สบายดีครับ
วันนี้กับเมนูอะไรฮะ
สวัสดีครับวันมื้อนี้ห้องสีเฮ็ดเมนูอัน
ยังก่อน
ไอ้ตำป่นเห็ดไข่ครับป่นเห็ดไข่ ป่นเห็ดไข่รู้จักไหมป่น
บ่จักเลย
ครับผมย่างนี่ไหม
โอเคครับผมดู
โอ้นี่
พี่น้องครับเห็ดไข่พี่น้องครับ
เห็ดไข่มาย่าง
ไข่หอม
ครับผม
ครับนี่นะครับ
นะครับกับ
เนี่ย
หนัง
จีหนัง
ครับ
ให้เพิ่นได้กินไทยไก่บ้านเพิ่นบ่เคยกินเท่าเพิ่นว่า หนังเข้มอัตตปือนี่แซ่บหลายพี่น้องเอ้ยนะครับ นะครับ
กินลงไปว่าแม่นอันเกลือบ้านนั่นยังกว่า
หนังเก็บ
เออ
ครับผม
แต่มันกับไข่ก็เรียกเสาอยู่หรอกไข่
เออบ่ว่าแล้ว
ครับ
นะฮะนะครับพี่น้องครับผมนะครับผมโอ้นะฮะตำบักฮวงพี่น้องครับกินกันแบบธรรมชาติทุ่งนาสวัสดีอาจารย์หนุ่มมีซอด้วยนะครับผม
สวัสดีครับ เป็นเกียรติมากครับ
ครับผม
เกียรติเกียรตินะ
ไอ้เป็น <laughs> ว่าเป็นขี้เดียดหลายติ นะฮะบรรยากาศทุ่งนาเฮานะฮะทีมกล้องมาถึงแล้วนะครับ บรรยากาศทุ่งนานะครับป่าหญ้าเขียวขจี เอาวิข่าวสวัสดีครับน้องสลาวิโกครับ ครับผมนะฮะบรรยากาศครับพี่น้องครับผม โอ้โห นะฮะ อ่ะอามมาจับกล้องลูกละว่างกล้องน้องเจ้าหน่อย นะครับให้มือกล่องมันจับกล่องครับเข้าสิเดชสัตยใหญ่นะครับทักทายพี่น้องครับ ประธานเชื่อมชุ่มกุบาลพัดตำหนักผู้พันคู่เมืองงามเรื่องหนองหานแลตะการปราสาทเพิงสวยสุดซึ้งสาวผู้ไทยทินมันในพุทธธรรมและนี่คือคำขวัญของพี่น้องเฮาชาวจังหวัดสกลนครครับบรรยากาศที่ทีมงานเอรวีธีรพันธ์ขึ้นมาย่ำขึ้นมาเยี่ยมยามเขาก็เลยเห็นนักกินสุพรรณกินนะครับไม่ว่าจะสิเกียรติออกกินไปเลยเขาก็ต้องกินไปน้ำเพลินนะครับเนาะนะฮะบรรยากาศของทีมงานเรานะครับประหยัดครับผม นั่งต่ำกับอะไร
เป็นยัง
ผ้าพุ่ง
โอ้ผู้รักผู้ใหญ่ไปตรงนั่งเทิงสูงสูง
นะครับ
โอ้ผู้มีอายุ
นะครับโอ้นะครับ มึงสมาแหล่ใช่ป่ะเดี๋ยวพอ
ขาวอยู่ดิ
นะครับ
เมื่อกี้พริก
งานครับพี่
ทักทายหลายหวังวอนเอกและวิทยาพันธ์ฝากพี่น้องเนี่ยกับรายการชุดใหม่ที่ทำตอนนี้
ครับผมฝาก
แต่ก่อนที่เฮาย่อมกันเนาะและการเซฟกระดาษสอดเนาะ
เซฟกระดาษสอด
ที่ไปหาแง่ไข่มดแดงตึกสะดุ้ง
ครับไปหาหนู
หาหนูหาหยังไปใส่บ่งใส่เบ็ดพี่น้องครับ
ครับ
นะครับ แล้วต่อมาด้วยอีสานนักแพง
ครับผม
ที่ถ่ายทำที่บ้านโคก
อำนาจเจริญ
บ้านพัฒนาบ้านโคกพัฒนา
ครับ
อะไรเจริญบ้านคู่ปรับ
บันคูปอบหลายปีแล้ว
โอ้
หลายปีแล้วตั้งแต่ก่อนบิ๊กโคมา
แต่4-5 ปีพุ่นละ
แมนครับ
ครับ
นะครับตามคนกับตะกอนที่คุณคือลิงเนี่ย สมือนี่คุณคือคุ้ยนี่พูดได้กระไร
อยู่ดีกินแซ่บเพิ่นสิไว้เนาะ
เอออยู่กันเสียบอยู่แจกกินนัว
เอาไว้
ครับโควิดมาบัดนี้แห้งบ่มีงาน
เออ โควิดมาผ้าใจเศร้า
เออ
มวนคือเก่า
มีแต่ผู้ใหญ่อึ้งลึงลึงอยู่ปีนี้
อึ้งลึงอึ้งลึงขึ้นนะครับผมอันนี้มันพุ่งนะครับนี่เอ้าเสื้อกูแตกซะบ่
อ้าว
อ้วนดิ
โอ้
อ่ะเอกระวีธีรพันธ์ผลงานเพลงนี้ที่แชร์ใน
ครับผม
TikTok ดังแห้ง กับผลงานเพลงนี้มีชื่อว่า
กลับบ้านเฮาครับ
บ้านนายัง
มีดิน
อ่ะลองฟังหน่อยเอกระวีอยากให้เจ้าลองฟังพี่น้องครับบางคนไม่รู้นะว่าเพลงนี้คือเพลงใครเอาจริงๆเลย
เอาสดๆเนาะ อ๋อครับ
อ๋อ
เอาสดๆเลย เอาดนตรีว่ามีเดี๋ยวเปิดให้ดนตรีไม่เอาว่า
เอา บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวลองสดหน่อยก็ได้ครับ
อ่ะ
อ
เอาเลิกั
นนี้คือบ่ มันเดี๋ยวผมถามข้ามกัน
ครับ
อันนี้คือเป็นเพลงที่ช่วงที่ลาออกจากงานมา
ครับ
อืม
อันนี้คือใส่อารมณ์ของการลาออกจากงานนี้ไอ้
คือความหมายของวิถีชีวิตชาวอีสานที่เดินทางพัดถิ่นหากินไกลบ้าน
แม่นครับ
พอไม่ไหวมันคิดถึงบ้านก็เลยอยากกลับมาบ้านเฮา
กลับมาบ้านเฮา
มาต่อสู่ว่าเพื่อที่ตั้งรักไหม
ครับ
นะครับก็เลยเป็นผลงานเพลงนี้กับเพลงบ้านนายัง
เป็น แม่นครับบ้านนายยังมีดินนี่แหละ
บ้านนายังมีดิน
ครับก็เลยนี่แหละเกี่ยวกับดินกับหญ้าก็เลยว่า
ครับ
ชีวิตคนเฮานี่ไปต่อสู้กลับมาแล้วก็ต้องมาเริ่มใหม่ได้
ครับ
มาเริ่มใหม่อยู่บ้านอย่างหน่อยมันก็มีทีมีดินมีทางพ่อแม่เฮานี่ล่ะ
สร้างแปลงเอา
สร้างแปลงเขา
กับบทเพลงนี้ที่สื่อออกมา
ครับ
ดนตรีโดย
อาจารย์วิทย์เดี๋ยวมันนอกเสียง
อาจารย์วิทย์เด็กบ้านนอกอัดเสียงสุดยอดมากคนทำผลงานเพลงไงเสียงเพลงได้เด้งเห็นมีกันเพลงกระเทยแก่
ครับ บอกครับ กระเทยแก่
กระเทยแก่ๆเขาเอิ้นคุณแม่ซุ่มกะเทยหน่อยพอลานลงพุงนิดหน่อยหาใบหาต้อยผู้เบาขึ้นไหม ผู้ใดเท่ๆโอ้ยถึกใจเก้จะมันคักหลาย
เบาอีก
แต่ไม่เนี่ยเจออฟ
โอ
อ๋อ
เขาให้ฉายากระเทยรุ่นไง
้
เอา
มีได้ทั่วไปเห็นได้ประจำ
โอ้
เขียนคิ้วท่าปากเล็บมือสีแดงแต่งเจ้า
โอ้ย
สุดโกใส่เสื้อใส่เดียวเอาหน้าอกโชว์นมป่านบักโง่เห็นแล้วอยากกำ
เอาหน้าอกเธอ
อืม
สวยเลิศยุดเจจะเสียใดเด้บ่ได้ตัดหำ สวยเลิศยุดเจจะเสียใดเด้บ่ได้ตัดหำ
อืม
ถ้ามีโอกาสไปสัญญกรรม ผู้หญิงงามมาชิดซ้ายไปเลย
โอ้ย
เป็นลูกผู้ชาย สรุปฟังเพลงก่อนเพลงเจ้า
เพลงเก่า
เอาเพลงก่อนเนาะเป็นลูกผู้ชายร่างกายแข็งแกร่งแรงดีแต่ใช้ชีวิตแบบสตรียอมรับได้ดีว่าแต่กระเทยควย
ร่างกาย
เอาละฟังเพลงบ้านนายังก่อน
อ้าว บ้านนายังมีดิน สร้างแปลงหากินบ่อืดตาย รถบ่ติดชีวิตบ่วุ่นวายงานเฮ็ดไปเมื่อยกายกะเศร้า ได้เป็นฮอดประธาน บริษัท บ่ต้องขัดบ่ต้องแข่งแต่งเองเฮาลูกจ้างนายจ้างกะเฮาคือเก่าวงประชุมคือพา เขา พร้อมครอบครัวขอบคุณ 4,000 ไลค์นะครับ
เอาอีก เขาก็ได้ 3,700 นึง
บ่ ยาสุคืนฮอดบ้านยามบ้าน ปลาย ให้ปลูกให้สร้างไว้ คิดให้ทั่ว อย่าหามือรวยจังสิโอยไปสร้างตัวหูบ่มี ครอบครัวแม่และพ่อรอของ ห่าง
พี่น้องครับนี่แหละคนบา ความเป็นอีสานความเป็นอัตลักษณ์ความเป็นกลุ่มชาติพันธุ์อีสานแม่นสิอยู่ไกลบ้านปานใดก็ยังคิดฮอดบ้านคือเก่าผมเองเซียงเพ้วเมืองสกลนครอาจารย์ป่องบ่าวเอกและพิธีพันธ์พร้อมทีมงานนะครับขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวอีสานพัดถิ่นหากินไกลบ้านสู้ๆด้วยพี่น้องเด้อ
อยู่ดีมีแห้งเนาะให้ร่ำ
มีแห้งให้ร่ำให้รวยปลอดโรคปลอดภัยโควิดไกลห่างให้เงินและกองทองและเขากลับมาบ้านเฮาสร้างบ้านแปลงเมือง ที่สำคัญที่สุดพี่น้องครับ พ่อแม่ทั้งบ้านยังคล้องถากกันกำลังคือเก่า คิดฮอดลูกหลานหมู่เจ้าให้ขึ้นบ้านตาวเมื่อ ดังคำก่อนกว่านี้เองเลยพี่
ฮะ
เพิ่นบอกว่า ดินอีสานสิหมองเศร้า บ่เหลือเงาหอดสาวหนุ่ม ไผได้น้อสิซอยตุ่มคุ้มใจเจ้าตาวอีสาน ดอกจานลนค้นหายนา เหลียวเบิ่งหน้าน้ำตาลัง นางง่อยพ่นคือถอดนองผู้ลอยร่องดอกหางเหิน ไปหลงเพลินเดินผ้าซา ลืมขั้นแทนาสัญญาไว้หลายปีก่อน บ่อ่อนซ่อนดอกจานแล้วใช้ใจแป๋วได้ขึ้นมา จักเมื่อใดน้องลาสิขึ้นมาบ้านเก่าฝากเสียงเพลงคือถอดเจ้า ฝากเสียงแค้นคือถอดเจ้า จากคนเศร้า ผู้อยู่หน้าหลาคำเอ๋ยหลาคำเอ๋ยขอพญาจากเอรวิทยาพันธ์จักบทก่อนเนี่ย
พญายังว่าบาทนี่
ที่ฮอดบ้าน
ที่ฮอดบ้าน ว่าที่ไหนได้
คิดฮอดเด้คิดฮอดบ้าน ไปทำงานดอกทางทิน หิวจนใส่สิขาดสิ้น บ่มีไผใดดอกเบิงเฮา ต่างคนกับต่างสู่ ต่างคนกับต่างทน อดจะกันทำงานบันตอ
นี่
โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ
โอ้ยหน่อยยังไงอ๋อ
แดดฮ้อนดีเด้อพอ
เอาก็นั่งตากแดดก็ฮ้อนแล้ว
โอ้ยยิงหมกสดเนาะ
ยิ่ง
โอ้ยคักขนาด
โอ้ยเนาะ
ขอบคุณพี่น้องไปครับบรรยากาศครับตอนนี้ครับเอาพี่น้องครับเดี๋ยวมีโอกาสฝากติดตามช่องเชฟใหม่กับของเชฟเอกระวีด้วยบอกพี่น้องหน่อย
ครับผมฝากติดตามรายการใหม่ครับ EP แรกนี่คืออยู่พังโคนสกลนคร บ้านไอเซียงเพ้วเมืองสกลนคร
โดย
นครแห่งการแสวงหา
โดย
ฝากพี่น้องป้องไปครับ ฝากเมตตาเนี่ยก็แล้วกันครับกับรายการเซฟเอกรวี บอแมนสิมีแต่ที่มาตอนคือตอนที่ผ่านมาครับตอนนี้อาจจะตลอดไปเพราะว่าพักมา5-6 ปีแล้ว
ครับ
ปีนี้กลับมารูปแบบใหม่เวอร์ชันใหม่ฝากพี่น้องติดตามด้วยความฮักแพงกันแล้วกันครับ
ใครจะเซิร์นไปหามานี่เนาะเยี่ยมอย่างทักทายพี่น้องมาเท่าไหร่บองบอลพี่น้องครับมีโอกาสครับ เอกระวีธีรพันธ์เร็วๆนี้นะครับกับส่องเสียเอกระวีและพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้คงเสียรับพระจากพี่น้องแฟนคลับแค่เพียงสวัสดีก่อนพอกันเป็นมื้อหน้าอยู่ดีสบายขอบคุณหลายสบายดีพี่น้องครับ บ้านนายัง